สวัสดีครับ ชื่อจริงๆนะครับก็คือปริพัตรแสงประเสริฐนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทอู่ทองเฮิร์บเทคนะครับหรือ ในอีกตำแหน่งหนึ่ง ก็เป็นอุปนายกสมาคมถั่งเช่าและสมุนไพรไทยครับผม
สนใจเรื่องงานสมุนไพรตั้งแต่เมื่อไหร่คะเพราะอะไร
เหตุที่มาสมุนมาสนใจเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ รู้สึกว่าคนใกล้ตัวนะครับ ป่วยป่วยกันเยอะนะครับเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ การการเจ็บการป่วยนี่มันไม่ดีเลยนะเพราะว่าหนึ่งเราคนป่วยก็ไม่ได้ป่วยคนเดียว นะครับเขาก็จะมี คนใกล้ตัว ต้องคอยดูแลต้องคอยไปเฝ้านะครับเสียเวลาเสียงานเสียเงินนะครับก็เลย คิดว่า ทำยังไงเราถึงจะไม่ป่วยแล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นนะครับ ก็เลยเริ่มศึกษาเรื่อง อา การดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ ไปเรียนทางด้าน เภสัชกรรมเภสัชกรรมไทยมานะครับก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการ สมุนไพรนะครับเริ่มสนใจตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นมา
อืมประมาณตั้งแต่ปีไหนคะ
เออประมาณเมื่อสักประมาณ หกถึงเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ
ไม่นานเท่าไหร่ทีนี้มาเริ่มมาเริ่มจับธุรกิจด้านสมุนไพรเนี่ย ในลักษณะอะไรบ้างในห่วงที่ผ่านมาค่ะ
ตอนแรกที่เริ่มต้นเลยก็คือ เอ่อเป็นเกษตร ทำเกษตรแปลงเล็กๆนะครับก็ปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็เริ่มขยับมา ปลูกพวกสมุนไพรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พอไปศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ย มันมีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งนะชื่อว่าถั่งเช่าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดสมุนไพรมากเลย เราก็เลย ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าแล้วจะทำยังไง เรามันจะปลูกยังไงอะไรเงี้ยก็คือคิดอยู่แค่นั้นนะครับตอนนั้น โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวถั่งเช่าเนี่ยมันเกิดในธรรมชาติมันมันมันไม่สามารถที่จะเพาะเลี้ยงได้นะครับมันต้องเกิดบนเทือกเขาสูง นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล สี่พัน เมตรขึ้นไปเนี่ยซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่อากาศเย็นแล้วก็ แรงกดอากาศต่ำนะครับแต่บังเอิญว่าไปพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็น ที่ปรึกษาของ องค์การสหประชาชาติด้านเห็ดนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดนะครับ ท่านเปิด อบรมเรื่องการเพาะถั่งเช่าเราก็เลยได้ไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วก็ เอาความรู้ตรงนั้นแหละครับมาพัฒนานะครับตัว ถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมา
อืม และและที่ผ่านมาเนี่ยพอสนใจเรื่องถั่งเช่าปุ๊บ มาเพาะมาเลี้ยงมาดูแลแล้วก็มาผลิตเห็นบอกว่ามีการแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็เอา คือโรงงานเรานะครับ เราเริ่มต้นจากการคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับ วัตถุดิบอย่างตัวถั่งเช่าเนี่ยนะครับ เราเพาะเองนะฮะเราเพาะเองเราควบคุม กระบวนการตั้งแต่การเพาะเลี้ยงเลย เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ดี เพราะเราคิดเสมอว่าสินค้าที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราควบคุมตั้งแต่กระบวนการ แม้กระทั่งตัววัตถุดิบที่จะใช้นำมาเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับ เราก็คัดเป็นอย่างดีครับ เพื่อที่จะทำให้ถั่งเช่าที่ออกมาเนี่ยมีสารสำคัญที่สูงนะครับ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพื่อเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อไป
คนไทยกับสมุนไพรเนี่ยมักจะแยกไม่ออกตัดไม่ขาดทีนี้ของประเทศไทยมีสมุนไพรค่อนข้างเยอะ
ครับ
นี่พอเฮียปอมาสนใจเรื่องของถั่งเช่าแล้วจะมีความมั่นใจได้ยังไงว่าคนไทยจะสนใจเรื่องของถั่งเช่าด้วย เหตุผลนี้คือที่เรามาสนใจตรงเนี้ยแล้วเรามองไหมถ้าเราทำออกมาแล้วตลาดจะเป็นที่ยอมรับไหมหรือว่า เอ่อคิดว่าอยากจะผลิตถั่งเช่าออกมาตรงเนี้ยให้กับคนไทยแล้วมันจะมีการตอบรับที่ดีไหมอันนี้ได้ได้คิดในตอนแรกด้วยหรือเปล่าคะ
เออผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นตัวสมุนไพรอะไรเนาะแต่เราคิดว่า คิดถึงประโยชน์ที่คนจะได้รับนะครับคิดถึงประโยชน์ที่คนจะได้รับมากกว่าไม่ว่าคุณจะใช้สมุนไพรไทยสมุนไพรจีนหรือว่าสมุนไพรอินเดียอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับ คนป่วยได้อย่างเงี้ยแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพได้นะครับเราก็ เราเราคิดถึงตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ สมุนไพรมันกับยานี่เหมือนกันไหมคะ
สมุนไพรกับยาเหมือนกันไหมจริงๆมันต้องแยกออกระหว่างยา นะครับที่เป็นยาสังเคราะห์ กับยาที่ผลิตออกมาจากธรรมชาตินะครับ อย่างสมุนไพรเนี่ย บอกตรงว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาไม่มียาที่เป็นยาเคมีนะฮะไม่ไม่มียาที่เกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ เขาก็ใช้ตัวสมุนไพรนี่แหละครับ แต่ว่าเรื่องขององค์ความรู้ในของคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ในสมุนไพรแต่ละตัวมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับมันมีสารสำคัญอะไรบ้างที่ไปช่วยเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ยาของคนสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นตำรับก็คือรวมๆกันนะครับไม่ได้แยกออกมา แต่ถ้าเป็นยาแผนปัจจุบันหรือว่ายาเคมีเนี่ยเขาจะแยกออกเป็น สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ในแต่ละตัวเลยนะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือมันเร็วนะครับมันรักษาได้เร็วนะครับแต่ผลเสียก็คือหนึ่งมันเป็นเรื่องของผลกระทบนะครับ คือมันไม่ใช่เฉพาะแค่ ไปยับยั้งอาการเกิดของโรคไม่ได้ยับยั้งแค่ตัว เชื้อโรคนะครับแต่ว่ามันบางทีมันมีผลกระทบกับอวัยวะอื่นๆในร่างกายด้วยนะครับแต่ว่าตัวสมุนไพรเนี่ยข้อดีเขาก็คือถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนะครับพวกนี้คือเป็นของที่มาจากธรรมชาตินะครับอย่างในมื้ออาหารของคนไทยทุกคนที่กินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า มันก็ประกอบไปด้วยพืชผักที่มันเป็นสมุนไพรบ้านเราอะเนาะ มันก็ ยังไงอะก็คือ กินได้ทุกวันนะครับมันแล้วมันก็ไม่ได้มีผลไม่ได้มีผลเสียอะไรถูกไหมฮะ นะครับต่างจากพวกยาเคมีครับผม
อย่างของผลิตภัณฑ์เครือดีวันเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าเฮียปอสนใจด้านสมุนไพร ดังนั้นเครือดีวันก็จะเป็นสมุนไพรล้วนๆใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรบ้างคะค่ะ และช่วยส่งเสริมสุขภาวะประชาชนให้ดีขึ้นได้ยังไงคะ จากผลิตภัณฑ์ของเครือดีวันเนี่ยค่ะ
ครับดีวันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เรา รวบรวมนะครับมาจากประสบการณ์ความเชี่ยวชาญนะครับ รวบรวม เรื่องของงานวิจัยนะครับแล้วก็เอามา ทดสอบนะครับเอามาปรุงนะครับเอามาขึ้นนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ดีวันเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นั่งอยู่ในใจของผู้สูงวัยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรื่องของตัววัตถุดิบเองนะครับเราจะคัด วัตถุดิบที่ดีนะครับที่เหมาะสมนะครับที่เข้ากัน นะครับ เรื่องของการเสริมการสร้างการซ่อมแล้วก็การป้องกันนะครับเราจะรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ของดีวัน นะครับนอกจากตัวหลักที่เรามีคือดีวันถั่งเช่าเนี่ยซึ่งเราใส่ถั่งเช่าถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับแล้วก็มี สมุนไพรที่เป็นสารสกัดตัวอื่นนะครับเข้ามาช่วยเสริมช่วยสร้าง ช่วยกันออกฤทธิ์นะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ